จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ได้รับทราบชีวิตของพี่อ้วนมาสักนิดหน่อยนะครับผมเรื่องตั้งแต่การที่เราพี่อ้วนไปเป็นบุรุษไปรษณีย์
ครับ
แล้วก็ลองผิดลองถูกโดนหลอกโดนต้มโดนโกงมา
ครับ
แล้วสุดท้ายมาจบที่การทำธุรกิจกระชวนชมพี่อ้วนมีความสุขยังไงกับมันครับผมทำไมถึงยังทำมันอยู่
ครับ อืม สิ่งอื่นที่ต้องขอขอขอบคุณก่อน
ครับผม
ขอบคุณคนที่มีกำลังใจ คนที่เวลาเรามีปัญหา เราเดือดร้อนหรือเราคนเราคนเราไม่มีปัญหาทุกคนนะ
ครับ
อยู่ที่ว่าคนเราจะหาทางออกให้กับตัวเองอย่างไร
ครับ
อย่างส่วนผมเนี่ยก็ผ่านมาเยอะชีวิตก็ผ่านมาครึ่งคน
ครับ
ก็ลองผิดลองถูกมาทำมาหลายอย่าง
อืม
สิ่งที่เป็นสำคัญที่สุดคือกำลังใจกำลังใจจากครอบครัวจากเพื่อน
อืม ครับ
จากผู้อย่างเฮียซงอย่างพี่ต๋องสวนประภาวุฒิคุณสุเมธคนที่แนะนำคุณพี่เล็กโคตรไม้งาม
ครับ ครับ ครับ
พี่แหลมนครปฐมพวกนี้เป็นคนที่สอนผมตั้งแต่ผมไม่เป็นอะไรเลยตั้งแต่ผมกำลังล้มอยู่ตรงที่แบบว่า
ครับ
แบบว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดนะว่าจะต้องมาทำ
ทำสวน
ทำสวนมาเป็นพนักงานไปรษณีย์นั่งจ่ายจดหมายนั่ง
อ่า
sorting ไม่เคยคิดว่ามันต้องมาทำสวน แต่พอมันจุดหนึ่งพออะไรมาเอ้ยคิดว่าการทำเกษตรเนี่ยมันยาก
ครับ อืม
ต้องจับจอบจับเสียมตากแดด เมื่อกี้ตอนอยู่เบรกเราใส่เสื้อบอกกับแบบต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้ววันนี้ไม่ได้เตรียมตัวสอบตก
ครับผม ไม่เตรียมตัวครับวันนี้สอบตกครับผมอ่า
สอบตกพี่ว่าสอบตก แต่วันนี้พี่ออกก่อนว่าก่อนออกมาสวนพี่ก็ใส่เสื้อแขนยาว
ครับผม
มันก็ไม่ใช่ว่าลำบากนะ ก็ไม่ได้ลำบากคือ
อืม
ที่เราทำอ่ะ ถ้าเราตั้งใจหรือว่าเราทำอะไรจริง ๆ แล้วเราสนใจกับมันเราศึกษามันทุกอย่างมีใน Google
ครับ
แล้วก็สามผู้รู้ผู้ที่เดิน
เดี๋ยวมาก่อน
ทางมาก่อนเรา
ครับ
เขาแล้วเขาก็ยินดีที่จะสอนเรา แล้วเราก็ทำตามที่เขาเดิน
อืม
แล้วเราก็มาลองผิดลองถูก อย่างที่บอกว่าชวนชมต้นเนี้ยที่จะให้เป็นคุณเป้ไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยผมรับประกันไปได้ว่า
อืม ครับ
เพราะมันเป็นไม้ที่สวยทนถึก
ครับ
ไม่มีทางตายตายยาก แต่ตัวนี้ชื่อเพชรบรรณา ถ้าคุณเป้เลี้ยงดีๆเนี่ย อ่าต้นนี้ที่ราคาจตุจักรอ่ะมันก็ขายอยู่ประมาณ แปดพัน
โอ
แต่ถ้าเลี้ยงอีกประมาณสามปีก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นหลักแสน
้
เลี้ยงให้ได้แสนนะ แล้วก็อีกหน่อยเราจะไปดูว่า ถ้าถ้าไม่ไหวก็ยกมาให้พี่เปลี่ยน
มันต้องแยกกระถางเนี่ย
มันก็ต้องย้ายกระถางลองลองลองดูลองดูต้นนี้ชื่อว่าเพชรบรรณา
อ่า
ถ้าเป็นพระเนี่ยก็คือให้สมเด็จวัดระฆังไปเลยละ
ผมต้องซื้อผมต้องซื้อปุ๋ยมาป่ะ
ดี อืมอย่างที่บอกอะถ้าเราเลี้ยงเป็นธุรกิจ
ครับ
เราก็ต้องบำรุงเขาหน่อย แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบว่า ไว้ดู หลังบ้านดูไปทำอะไรเงี้ยเรา
อืม
สวยสภาพไม่ใช่สวยประกวด
ต้องแลก ต้องแลกไลน์พี่อ้วนแล้วแหละ
ได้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 
อ่าฮะ พี่อ้วนครับแล้วความสุขนี่คือตอนนี้พี่อ้วน
ได้ครับผม
happy กับการที่มี มีชวนชมเป็นของตัวเอง ได้กำไรจากมันด้วยไหม
happy happy ไหมก็สุขที่ได้ทำนะ
ครับ
สุขที่ได้ทำว่าเราทำแล้วเราใช้เวลาว่างเมื่อก่อนเลิกงานไปกินเหล้า
อ่า
ขับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งขาหักใส่เหล็กดามห้อยเฟือก
อ่า อ๋อ
ชีวิตลดผลพอสมควร
ครับ
แต่ตอนนี้มีลูกมีครอบครัวก็หยุด
อ่าฮะ
หยุดทุกสิ่งที่ผ่านมาก็ต้อง พอละตอนนี้ก็ต่อชีวิตต่อไปจะเหลือก็พอละนั่งปลูกต้นไม้นั่งทำงานนั่งอะไรไปไม่ไม่ลดผลแล้วล่ะผมว่าชีวิตผมพอแล้วถ้าคนเราไม่รู้จักพอมันก็ต้องไขว่คว้ามาไปเรื่อยๆอ่ะคนเราต้องมันไม่รู้จักคำว่าหยุด คนเราเราไม่รู้จักคำว่าพอเหมือน นะ คนเราก็จะไม่รู้ว่าจุดจบอยู่ตรงไหนถ้าเราเดินหน้าลุยต่อไปทั้งๆที่เรารู้ว่าเราผิดนะทุกคนนะผมเชื่ออยู่ว่าทำอะไรทุกคนรู้ตัวนะ ผมว่าทุกคนรู้ตัวแต่ผมว่าถ้าคนเราเลือกที่ที่ที่บอกว่าเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองใกล้บ้านอย่างที่บอกว่าเช้าไปออฟฟิศเย็นกลับออฟฟิศนั่งรถเบื่อ
อืม
ก็ลองดูลองดูชวนชมนี่เป็นทางเลือกหนึ่งที่คุณเลี้ยงไว้ที่ผมนึกนึกนึกเสมอว่าวันนี้คุณซื้อผมไปห้าพันคุณซื้อไปสิบต้นเลี้ยงไว้หลังบ้านคุณสิบปีคุณขายต้นละ
อืม
เอาแบบขี้เหร่เลยก็ต้องต้นอายุไม้สิบปีอ่ะ
อืม
ให้มันถ้าตายยังไปขายไม้ซากได้อีกอ่ะจะเอาอะไรกับมันอ่ะ
อืม อืม
มันไม่มันไม่มีคำว่าตรงนั้นอ่ะจะเอาอะไรไม่มีความสุขตรงนี้แล้วจะจะไปหา
คือมันมันมันเป็น perfect มาก
มันเป็น perfect มากเลยมันไม่ต้องไปดูแลมันเยอะไม่อยู่บ้านเจ็ดวันคุณเป้ไปถ่ายรายการสามเดือนกลับมามันยังไม่ตายแต่มันก็
สวยน้อยลง
สวยน้อยลง
นี่เป็นต้นแรกของผมใน ในชีวิตนะครับที่จะเป็นต้นไม้ต้นแรกของผมที่เป็นต้นนะฮะ
เป็นต้น
ไม่นับไม่นับถั่วงอกตอนเด็กๆนะฮะ
โอ้โห
นี่จะเป็นต้นแรกนะครับผม
ก็จริงๆแล้วก็ขอฝากไปถึงกับคนในกรุงเทพนะพนักงานออฟฟิศพนักงานธรรมดาที่อยู่ในกรุงเทพเบื่อชีวิตจำเจ ลองเริ่ม ทำคิดเริ่มมาเป็นเกษตรกรดูผมว่ามันเป็นอะไรไม่มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดไม่ต้องมาจับสอบจับเสียม ไม่ต้องมาตากแดดเราทำหลังบ้านเราได้
อืม
หลังบ้านเราปลูกพริกไว้ต้นหนึ่งเราก็ได้กินพริก
อืม
แล้วเราปลูกถั่วเขียวเราก็ได้ถั่วงอกเปล่า
ได้
ได้นะ <laughs> ลองดูครับลองดูไปเป็นทางเลือกหนึ่งของของคนชีวิตในเมืองนะครับลองดู
<laughs> ครับผม ขอบพระคุณมากนะครับพี่อ้วนครับวันนี้ผมเป้อารักษ์นะครับแล้วก็พี่อ้วนกมลนะครับขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้ามาพบกับเกษตรศาสตร์ได้ใหม่นะครับไปดูกันว่าเราจะพาไปวิธีการทำการเกษตรแบบไหนนะครับทางช่อง
สวัสดีครับผม
New ที วี ทุกวันศุกร์สามทุ่มครึ่งครับผมวันนี้ผมและพี่อ้วนกมลลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากพี่อ้วน
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยนี่เฮียทรงให้ใช่ไหม
เดี๋ยวส่งให้เลย
ตอนนี้ราคาขายก็แพงอยู่เนาะ
ตัวนี้สวยครับเมนครบกิ่งรอบลากได้สาม
ไหนอันนี้คือเมนใช่ไหม
นี่เมนตัวนี้
เทคนิคความสำเร็จของเกษตรกรไทย การให้สารอาหารพืชผักผลไม้โดยการฉีดพ่นทางใบจะให้ผลที่ดีกว่าฉีดพ่นทางราก เพราะเนื่องจากพืชผักผลไม้จะสามารถดูดซึมสารอาหารผ่านการสังเคราะห์แสง กลายเป็นสารอาหารที่พืชนำไปใช้ได้ทันที ทำให้พืชเจริญเติบโตได้รวดเร็วกว่าการให้ปุ๋ยทางราก สิ่งดีๆที่ขอฝากไว้จาก โพลีเอพลัส โตทันตา
ชวนชมคนสวย ซื้อมาขายไป ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ ขายได้กำไรงาม ชวนชนคนงาม ไม่ต้องมีที่กว้าง ปลูกเล่นๆไว้หลังบ้าน อย่างพี่อ้วนกมล ไม่ต้องมีพื้นที่และ เวลาแค่ใจรักนาก็เชิญมาปลูกชวนชม ชวนชมคนสวย สวยไปสวยมา ปลูกค่อยๆเอาไว้ ฉันจะไปเป็นเกษตรศาสตร์โดยไม่ต้องเรียนเกษตรศาสตร์ จะปลูกงอหรือรางสา ฉันก็จะเป็นเกษตรศาสตร์ ฉันจะไปเป็นเกษตรศาสตร์โดยไม่ต้องเรียนเกษตรศาสตร์ จะชวนชมหรือรางสา ฉันก็จะเป็นเกษตรศาสตร์ ฉันจะไปเป็นเกษตรศาสตร์ ไม่ต้องไปเรียนเกษตรศาสตร์ จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์พี่เปิ้ลครับ
ฉันไม่เป็นเกษตรศาสตร์
ไม่ต้องไปเรียนเกษตรศาสตร์จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม